เหมือนว่าเราจะหนีออกมาได้แล้วนะ ใช่ เอ้ย นั่นใครอะ เอ็งเป็นใครอะ ฉันคือนักสืบ สืบไอ้เจ้าซอมบี้ตัวนั้น ซอมบี้ตัวนั้นมันตายไม่ใช่ อีกทาง จริงอ่ะ อันนี้พี่ล้อเล่นปะเนี่ย ไม่ โอ๊ย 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 ชนะลอยปีกเลย เฮ้ยเฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ เดี๋ยวฉันเอาหอก จุดสำคัญของนายคืออะไร ดวงตา โดนดวงตาพอดีไหม น่าจะพอดี เฮ้ย อะไรโทรมา เดี๋ยวฉัน สวัสดี เหมือนว่าซอมบี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ สวยแล้ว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  ซอมบี้ จะได้เป็นซอมบี้เนี่ย นั่นไง ไหนวะไหนวะ สัตว์ แปลว่าจุดสำคัญ ก็คือเราต้องแทง จุดสำคัญใช่ไหมล่ะ หรือว่ายิงที่ จุดสำคัญ ใช่ แปลว่าเราต้องมี ปืนลูกโม่ แม่งกระสุนพิสมรยังทำอะไรมันไม่ได้นะ กระสุนพิสมรเนี่ย ทำอะไรมันไม่ได้ แต่ว่า เราต้องใช้ปืนแรงๆนี่ไงปืนแรงแล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่กระสุนพิสมร มันเป็น กระสุนอาคมที่ปู่ฉันให้มาตั้งแต่เด็ก เอาไว้สู้กับพวกปีศาจเหล่าร้าย ฉันคงต้องยิง เพราะ คนไม่ดี นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไม่กล้า ไม่กล้า มันอยู่ใกล้มาก มัน ดีอันนี้ สวยสวยแล้วสวยแล้ว จุดสำคัญคืออะไรวะ ไม่ มึงก่อน เนี่ย
Living in your mind now. Too late, 'cause you're mine now. I will make you free.
อ้าว โอ้ย ดีนะ ที่ฉันไม่ ฉันอย่ายิงเพื่อนฉันอย่ายิงเพื่อนฉัน ไม่หรอกก็แค่ น้ำจิ้มน้ำใจ ใช่ เราจะปลุกคนร้ายขึ้นมา ไม่เราไม่สามารถ ฉันต้องใช้ อะไรสักอย่างหนึ่ง แทง มีไม่ได้ผลเหรอ แต่ว่า เราใช้มีด โอ้ยเยอะอีก แล้วไม่กดแทงไปเลย กลับมาได้แล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว น้องชาย กระสุน ทำอะไรมันไม่ได้ แต่ที่ฉัน ทำคืออันนี้ ถ้านายไม่มีหัว นายก็ไม่มีหัวไปเลย นายไม่ต้องมีหัว ไม่ต้องมีหัวหรอก ทิ้งปืนก่อนทิ้งอาวุธทิ้งอาวุธ ทิ้งอาวุธ อุลตร้าแมนมาแล้ว นายต้องการอะไร ฉันต้องการโทรศัพท์ ไม่มีโทรศัพท์ อะไรเนี่ยโอ้ย นี่ ฉันจะบอกนะ วันนี้ฉันจะเป็นฉันขอบอกก่อนนะว่าป่ามรณะนั่นน่ะอยู่ข้างหลังของฉันน่ะ มันเป็นที่ ผีสูบมันอยู่ ฮ่า ฮ่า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  หายเลย นี่นะ เป็นไรไหม ไม่เป็นไรแต่ว่า การเป็นซอมบี้นั้นมันดีจริงๆจริงแล้ว แปลว่า นายไม่ต้องเป็นเพื่อนฉัน ลาก่อนเพื่อนเลิฟ ไม่จริง ฉันไม่มีเพื่อนอีกต่อไป มี อยู่นะ เพราะว่านี่คือขบวนการหุ่นยนต์นายน่าจะทำได้ นี่คือขบวนการหุ่นยนต์ เราสามารถทำอะไรก็ได้ อยู่ข้างหลังตรงนู้น นู่น ปุ้งทุงพุง เฮ้ย เชี่ยกูจะบินได้ละสิ นายบินได้แล้วนะ ยา